สือพิมพ์นะคะเป็นบรรยากาศของการช่วยเหลือ ผู้คนที่ประสบภัยน้ำท่วมเมื่อวานนี้ เรียกได้ว่าเข้าไปช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่หลายหน่วย นะคะวันนี้ภาพหน้าหนึ่งฉบับแนวหน้าเป็นภาพลุยน้ำ ระดับเอวเลยทีเดียว เป็นพื้นที่จังหวัดแพร่หน้าหนึ่งแนวหน้า เจ้าหน้าที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 35นำกำลังเข้าไปช่วยประชาชนย้ายสิ่งของประสบภัยน้ำท่วมหลังจากฝนตกลงมาอย่างหนัก จากอิทธิพลของพายุซินลากูนะคะน้ำทะลักท่วมบ้านเรือนประชาชนอันนี้ภาพหน้าหนึ่งฉบับแนวหน้า จังหวัดแพร่นะระดับเอวนะเกือบถึงเอว ถ้าเป็นผู้หญิงก็น่าจะเกือบถึงเอวนั่นแหละค่ะระดับน้ำนะก็ลุยน้ำเข้าไปช่วยเหลือกันบรรยากาศเมื่อวานนี้นอกจากมูลนิธิร่วมกตัญญูโดยคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะไปที่จังหวัดเลยป่อเต็กตึง มูลนิธิป่อเต็กตึงเมื่อวานนี้ก็เข้าไปในพื้นที่จังหวัดเลย มีการตั้ง เขาเรียกว่าโรงครัว ผัดอาหารกันเพื่อทำเป็นถุงยังชีพไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เมื่อวานนี้มีบรรยากาศนะคะของดาราแวดวงการบันเทิงก็ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม ดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยนะคะ ก็โอ้โหเมื่อวานนี้นะก้องห้วยไร่ เดี๋ยวดูข้อมูลนิดนึงก้องห้วยไร่ลงพื้นที่ไปแจกเงินช่วยเหลือคนที่ประสบภัยน้ำท่วม แล้วก็มีเสี่ยโป้ก็ไปลงพื้นที่จังหวัดเลยไปแจกเงินนะคะค่ะ แม่นกน้อยอุไรพร หัวเรือใหญ่วงดนตรีหมอลำเสียงอีสานแพ็คของช่วยเหลือผู้ประสบภัยวันนี้คณะของแม่นกน้อยอุไรพรจะลงพื้นที่จังหวัดเลยเอาข้าวของที่เป็นถุงยังชีพไปช่วยเหลือนะคะค่ะ แล้วก็ ที่วัดศรีสว่างวารี พื้นที่วัดแห่งนี้ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยไปกางมุ้งนอนอยู่นะคะ มีการทำไก่สับผัดใบกระเพราเป็นโรงครัว พระราชทาน ถึงที่วัดศรีสว่างวารีจังหวัดเลยแล้วค่ะ จุดที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมหนักจังหวัดเลยวัดที่ผู้ว่ากางมุ้งนอนนั่นแหละนะคะโรงครัวพระราชทานไปถึงแล้วนะคะคุณผู้ฟังนี่ไก่สับใบกะเพรา โอ้โหนี่ <laughs> ไก่สับใบกะเพรานี่ในกระทะนะ เขาถ่ายมาให้ดูเรียกว่าบรรยากาศโรงครัว ไปถึงแล้วนะคะ จุดพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม เนี่ยละจ้ะ นี่เมื่อวานนี้บรรยากาศการช่วยเหลือก็เริ่มคึกคักนะคะเสี่ยโป้ไปพร้อมกับเงินถุงใหญ่ เขาบอกว่าลงพื้นที่จังหวัดเลยเอาเงินไปแจก ก็เอาเป็นว่าเขาไปช่วยรายละเอียดก็ขออนุญาตไม่ต้องบอกว่าแจกกี่บาทเท่าไหร่ยังไงพูดอะไรยังไงเอาเถอะค่ะ แล้วก็ ก้องห้วยไร่ เดี๋ยวดูข้อมูลนิดนึงเห็นบอกว่าก้องห้วยไร่ก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหมือนกันนะคะ นี่ ก้องห้วยไร่ โอ้โหนี่เขาบอกว่านักร้องหนุ่ม ศิลปินอีสาน โพสต์ลงเฟซบุ๊กบอกว่า ใครที่อยากช่วยเหลือนำสิ่งของรวบรวมติดต่อผมได้ผมจะเอาน้ำดื่มอาหาร ไปช่วยเริ่มต้น 5,000 ชุด ขอแต่คือก้องห้วยไร่ประกาศขอรับแต่ของไม่รับเงิน น้ำดื่มอาหารพร้อมทาน ผมจะเปิดก่อน 5,000 ชุดใครจะตามไปไปเจอกันที่จังหวัดเลย ขอรับแต่ของไม่รับเงินนะครับ ล่าสุด เมื่อวานนี้ก้องห้วยไร่พร้อมกับภรรยาสาวและทีมงานนักแสดงไทยบ้านเดอะซีรีส์ลงพื้นที่ไปจังหวัดเลยแล้วค่ะ มีการโอนเงินช่วยเหลือค่าซ่อมแซมบ้านให้กับชาวบ้าน นะคะโอนเงินช่วยเหลือเนี่ยนะเนี่ยคือบ้านก็เสียหายนี่ก้องห้วยไร่ลงพื้นที่จังหวัดเลยเมื่อวานนี้ ไปช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดในพื้นที่บ้านที่น้ำลดบ้างแล้วอะนะก็เข้าไปช่วยแล้วก็เป็นเงินช่วยค่าซ่อมแซมบ้านที่ดูแล้วสภาพย่ำแย่เขาก็ช่วยของเขากันไป อันนี้ค่ะเห็นหนุ่มก้องบอกว่า สอบถามชาวบ้านที่เดือดร้อนต้องทำความสะอาด โอนเงินช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือเท่าไหร่ไม่ได้บอกแล้วกันเขาก็มีการช่วยเหลือเนี่ยก้องห้วยไร่เข้าไปในพื้นที่ ไปช่วยทำความสะอาด บ้านเรือนประชาชนแล้วที่ จังหวัดเลยเมื่อวานนี้ แล้วก็เสี่ยโป้ เมื่อกี้โชว์ภาพแล้วใช่ไหมเสี่ยโป้ไปถึงแล้วนะคะไปที่จังหวัดเลย นี่เขาไปถึงจังหวัดเลยคณะของเขาไป เอาเงินไปแจกผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม เนี่ยแหละค่ะอันนี้ เนี่ยเขาเป็นเน็ตไอดอลไปถึงคนก็ถ่ายรูปกันเต็มเลยนะคะที่จังหวัดเลยก็ประมาณนั้นแหละค่ะแจกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ส่วนแม่นกน้อยอุไรพรนี่นะคะคณะหมอลำนะวันนี้จะลุยพื้นที่จังหวัดเลยเมื่อวานนี้คุณแม่ก็แพ็คข้าวของอาหารแห้ง เนี่ยแหละค่ะคุณแม่นกน้อย นั่งแพ็คข้าวของอาหารแห้งต่างๆเดี๋ยววันนี้จะลุยจังหวัดเลยจะเข้าไปช่วย แม่นกน้อยและทีมงานเสียงอีสาน บอกว่าวันนี้เตรียมที่จะลุยจังหวัดเลยแล้วขอขอบคุณขนมปังโกรเบต ส่งไปร่วมบริจาค แล้วก็ วงหมอลำเสียงอีสานพร้อมลุยวันนี้จังหวัดเลยใครไปที่จังหวัดเลยไปเจอกันนะคะแม่นกน้อยอุไรพรก็ โพสต์ลงโซเชียลแบบนี้ค่ะนะจ๊ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมบรรยากาศการช่วยเหลือตอนนี้ก็คือมีภาพ ผู้คนต่างๆน้ำจิตน้ำใจการช่วยเหลือเข้าไปในพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดเลย แล้วก็หน่วยบรรเทาในหลายจังหวัดที่เข้าไปสำรวจตรวจสอบพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็การเร่งมือเพื่อช่วยเหลือนะคะภาวะน้ำท่วมเมื่อวานนี้ ก็คือ พายุเนี่ยนะ เห็นบอกว่าเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วแต่ว่ากรมอุตุก็ยังคงเตือนอยู่ค่ะว่ายังประมาทไม่ได้โอกาสฝนและลมแรงแล้วก็น้ำไหลบ่ายังคงมีอยู่นะคะอิทธิพลของซินลากูยังคงมีอยู่ค่ะก็เป็นการช่วยเหลือกันไปดังนั้นบรรยากาศการช่วยเหลือแบบนี้น้ำใจไทยมากันแบบนี้เช้านี้สวยเลือกบทเพลงที่แสดงถึงพลังน้ำใจไทยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราช่วยเหลือกันอย่าลืมนะตอนโควิดเนี่ย จำได้ไหมตอนปิดบ้านปิดเมืองโอ้โหออกมาแจกเงินออกมาช่วยกันทำกับข้าวใส่เป็นตู้กับข้าววางไว้เป็นข้าวกล่องวางไว้แจกน้ำใจคนไทยของเรานี่เหลือเฟือจริงๆไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเต็มที่กันทั้งนั้นเลยนะคะดังนั้นพลังน้ำใจไทยของเราตอนนี้ มีที่จังหวัดเลยแล้วก็หลายพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมเราก็ส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบภัยแล้วก็ชื่นชมบุคลากรต่างๆที่เข้าไปช่วยเหลือ